พี่น้องมาเบิงมาเบิงจะเกิดมวยแล้วพี่น้อง ดูดูดู มีการกระพือกระพือปีกเตรียมจะต่อยแล้วพี่น้อง เตรียมจะต่อยแล้วพี่น้องอือเห็นบ่เห็นบ่ค่ะนี่ นี่พ่อพันธุ์ประจำบ้านค่ะพี่น้อง ส่วนนี้ก็พ่อพันธุ์คือกันจ้าแต่ว่าล่องลงมาเนาะ เออก็บ่แม่นล่องลงมาดอกแต่คนละสีนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นสีเทา นี่จะเป็นสีปีกแมงทับจ้ะ ปีกนี่ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะเด้อปีกเขาตั้งแต่น้อยๆแล้วค่ะมันเป็นแบบปีกแบะๆออกไปค่ะอาจจะเป็นแบบว่า อาจจะ แคลเซียมไม่พอหรืออีหยังก็แล้วแต่พี่น้องสาเหตุแต่ว่าบ่มีผลเกี่ยวกับการ อ่า ทำพันธุ์เนาะค่ะเนาะการสืบพันธุ์ต่างๆโอ้